สวัสดีครับคุณผู้ชม พบกับผมและรายการรู้เรื่องสื่อเช่นเคยนะครับ คุณผู้ชมครับ ถ้าเรารู้ว่าเรากำลังถูกเอาเปรียบ ในฐานะเป็นผู้บริโภคสื่อเราต้องร้องเรียนได้ที่ไหนบ้าง ไปชมพร้อมกันเลยครับ หนึ่ง ร้องเรียนด้วยการส่งจดหมายตามที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับ สอง ร้องเรียนผ่านช่องทาง call center หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ โดยไม่เสียค่าบริการ นอกจากนั้นยังสามารถส่ง เอส เอ็ม เอส ไปยังเบอร์ หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ เพื่อร้องเรียนได้อีกครับ สาม ร้องเรียนผ่านอีเมลโดยตรงได้เลยนะครับ ตามที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับ ต่อไปนี้ถ้าต้องการร้องเรียน เราสามารถเลือกช่องทางที่สะดวกได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว ลาไปก่อน สวัสดีครับ